เหี้ยเฮ้ยรถชนไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เอารถถังชนเร็วไปดี
เอ้า กดขึ้นนั่งเสือกไปอยู่อย่างงี้ไอ้เหี้ยเจ็ดแม่
ดีไหนวะ
ๆยิงดินัด โอ้แตกไอ้นัดไม่ยิงแล้วน่ะ
มันไม่เห็นอยู่หลังเนิน
FDD 2บอกเลยเร็วๆขี่รถไปเลยเจ๊
อยู่หลังเนิน
ได้กลับแน่เหี้ย
เออของกูขึ้นมา
เออลงยิงมาเลยเหี้ยเออยิงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตาย รถติดนะ
ยิงให้ตาย
เฮ้ยไม่ตายวะ
ยิงให้ตายไอ้เจหลัง อีกตัวนึง
ตาย
ตายตาย
นั้นมันยิงกูนะ
หลังมึงเออเก็บเลยไอ้ที่หลังรถอ่ะไปเลย
เดี๋ยวลบไป เดี๋ยวเอา โอ้โห
ตายมันตายแล้วเป็นไรตาย
ตายว่าเลือดเหลือ2%
ตายไปเลยตาย นัดเกิดหน้ากูเลยนะ
ไม่อ่อนยังไง มันไปช่วยแล้วนะ
ตายไปเลยศาสตร์
อันนี้กูตายอะไรเนี่ย
เฮ้ยนัด
เออเดี๋ยว
สอง ตาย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 
ไหนแบ่งยังวะ
เฮียนัดเกิดอะไรเงี้ย
ยังมีคนตีกัน ตรงไหนแค่นั้นเดียว
ตาย ตาย
กูไม่อยากจะคุยเลย
อุ้ยตายโอ้ยเฮียอุ้ยแบบ คุยอะไรสัตว์ ไม่เห็นเฮียอะไรมันหนีมึงไอ้สัตว์ ตายตาย
ไปวิ่งไปช่วย ใครจะดูยังไง